อย่าทา blush แบบนี้เพราะจะทำให้หน้าแก่ ขอให้อภัยการทา blush ของตัวเองได้ปะ หยุดดูแล้ว save เก็บไว้ได้เลยจดจำแล้วนำไปใช้ ทา blush ให้สวยคือห้ามต่ำกว่าจมูกแล้วก็ห้ามเลยตา ลองแชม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  ว้าวมาก Hourglass Unreal Liquid Blush มาแล้วค่ะ เข้าใจทุกคนเลยอย่าเพิ่งงงแง คือบางทีอะเราทา blush ใช่ปะ มันไม่สามารถที่จะ control blush ได้ดั่งใจอะแต่ตัวเนี้ยเขาเป็น blush liquid ลองสีแรกกันเลย คือทามาคิดว่า blush เนื้อน้ำอะข้อดีเลยนะ คือเขาจะ control เนื้อ blush ได้ง่ายมาก นี่แล้ว Hourglass เขาออก blush ใหม่ด้วยนะคะ เป็น blush สำหรับทา blush เลยเป็น number สิบห้า นะ อันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ทำลองแล้วรู้สึกว่าหน้าสวยขึ้นคือดูไม่แก่ ใครที่เล็ง Hourglass รุ่นใหม่อยู่นะคะทำมองว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ คือมันมีความบางเบาแต่เม็ดสีแน่น แล้วก็สามารถคุมเนื้อ blush ได้ง่าย อันเนี้ยทำว่าเป็นเหตุผลที่เหมาะสมในการซื้อ คือไม่ต้องมีครบทุกสีก็ได้ อันนี้ทำแค่ test ให้ดูนะ อันแรกจะเป็นสีซีนะคะ จะเป็นสี soft warm pink อันเนี้ยจะเป็นชมพูลูกคุณที่ละมุนมาก วิธีการใช้นะคะ ก็แค่คว่ำนะคะ แล้วหนึ่ง drop พอนะ ตื่นเต้นในการ blend มาก ความแน่นของเม็ดสี ทุกคนดูความแน่นของเม็ดสี ทำใช้แค่ drop เดียวอะสีแบบแน่นเลยจะทาแบบไม่ให้เกินหางตา เนื้อเขาแบบเนียนนุ่มมากนะคะ งานผิวมาก ทำว่าขวดหนึ่งใช้ได้นานนะ อย่าเพิ่งซื้อเยอะ แล้วทำชอบมากคือพอ blend แล้วอะเนื้อจะไม่แตกแล้วก็ไม่เป็นคราบ บางแบรนด์อะที่ทำใช้อยู่อะเป็นเนื้อครีม ซึ่งพอทาแล้วอะเวลา blend นะคะมันจับตัวเป็นก้อนแล้วก็เป็นคราบด้วย แต่อันเนี้ยไม่เป็น ต่อไปเป็นสีวิมนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูสว่างแบบปลุกปิกปลุกใจเลย คือมีความชมพูบาร์บี้มาก หูเลยอะ สีแน่นแบบบาร์บี้มากจากด้านในนะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend ออกไปนะ อันนี้คือสีวิมคือแบบ ตุ๊กตามาก ต่อไปวิชั่นนะคะ จะเป็นสีแบบน้องกุหลาบเลย เอาจริงๆ คือน่ารักทุกสีทำว่าใช้ได้แบบ everyday แทบทุกสีเลยนะคะ วิชั่น ต่อไปสีโมเมนต์นะคะ จะเป็นสี warm peach beige นะ สีออกพีชเลย เป็นพีชที่ละมุนมากแล้วก็มีความบ่มแดด เป็นพีชที่น่ารักอะ ทำจะ blend น้ำหนักแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยบางสีอะถ้า blend แล้วมันใกล้เคียงกันอะก็จะได้ไม่ต้องซื้อซ้ำ อันนี้สีโมเมนต์ ต่อไปสีฟิวเจอร์นะคะ จะเป็นสี Warm Coral ว้าว คนผิวแทนอะทาแล้วต้องสวยอะอันนี้สีฟิวเจอร์ ต่อไปนะคะสองสีสุดท้ายเป็นสี Imagine กับสี Craft สี Rich Terracotta นะคะ ยิ่งสีเข้มอะค่ะ สีเขาจะแน่นมาก สีสุดท้ายนะคะจะเป็นสี Craft นะ จะเป็นสีแบบ Deep Berry เห็นป่ะว่าแปรงเขาอะ blend ได้ดีเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นสี Craft ความเบอร์รี่มากๆ เอาจริงๆ คือสวยทุกสีวาให้ดูนะ อันนี้สี่สีแรก อันนี้สามสีที่เหลือนะ สวอชให้ดูแล้วนะคะ ชอบสีไหนกันบ้าง